ครูไม่มีเน็ต Wi-Fi มีแต่ hotspot ครูว่าจะสอนออนไลน์แต่เน็ตก็หมุนเหมือนจะไม่รอเรียนกับครูนั้นมันลำบากนะ หรือว่าหนูจะทนแบบฝึกหัดของครูมันยากนะ กลัวว่าหนูจะบ่นก็ครูไม่มี iPad จะซื้อมาใช้ก็ไม่มีตังค์โน้ตบุ๊กของครู ASUS ไม่อยากจะพูดหรอกว่ามันพัง เรียนกับครูนั้นมันลำบากนะ หรือว่าหนูจะทนแบบฝึกหัดของครูมันยากนะ กลัวว่าหนูจะบ่น
ดีทีเดียวล่ะ ปากของมนุษย์เป็นประตูด่านแรกสู่ระบบย่อยอาหาร ระบบดังกล่าวได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อเปลี่ยนอาหารให้เป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งจะทำให้คุณมีพละกำลัง และช่วยในการเจริญเติบโต รวมถึงซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอในเซลล์ของคุณ ดังนั้นเมื่อกัดกินอะไรเข้าไปสักอย่าง ระบบย่อยอาหารของคุณก็เริ่มต้นทำงาน และในขณะที่คุณเคี้ยวอาหาร พวกมันจะแตกออกเป็นชิ้นๆ เพื่อช่วยทำให้กระบวนการง่ายขึ้น และน้ำลายก็เข้ามามีบทบาท เพราะมันจะเข้ามาผสมกับอาหาร และทำให้มันแตกตัวมากยิ่งขึ้น ด้วยกระบวนการนี้ กระเพาะอาหารของคุณจึงไม่จำเป็นต้องเหนื่อยกับการย่อยอาหารทั้งชิ้น และนี่คือข้อเท็จจริงที่ตลกดีว่า ปริมาณของน้ำลายที่คุณผลิตขึ้นในแต่ละปีนั้น มีปริมาณมากเท่ากับน้ำในอ่างอาบน้ำขนาดกลางถึง2อ่างเลยทีเดียว อีกนิดเดียวก็เกือบเต็มสระว่ายน้ำแล้ว น้ำลายในนี้ตกลงมาราวกับสายฝนเลยฉันควรระวังฟันเหล่านี้ไว้ก่อนดีกว่า ฉันยังไม่อยากพบจุดจบเหมือนเด็กชายไก่งวงนั่นหรอก แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากตั้งแต่ที่ชายคนนี้ใช้ลิ้นในการม้วนอาหารไปรอบๆปากและฟันของเขาแล้วล่ะ วันนี้ฉันยังไม่อยากแหลกละเอียดเหมือนแยม งั้นฉันจะลองข้ามขั้นตอนการเคี้ยวทั้งหมดของเขาไปดีกว่า ไปกันต่อเลยพวกเรา เย่ เอาล่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ลำคอกันแล้ว หรืออีกชื่อก็คือคอหอย โอ้โอ มีทางแยกตรงนี้ด้วย ฉันควรไปทางไหนดีนะดูเหมือนจะเป็นทางนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ดูเหมือนฉันจะเลี้ยวผิดทางอะแล้วทำไมทุกอย่างมันสั่นไปหมดแบบนี้ล่ะ อ๋อ มนุษย์ที่น่าสงสารคนนี้กำลังไออย่างแรงอยู่นั่นเอง และดูเหมือนว่ามีใครบางคนช่วยตบหลังให้เขาแล้วนะ เอาล่ะ ไปกันต่อเลยดีกว่า ขอโทษทีนะเพื่อน เกือบไปแล้ว เกือบจะตกลงไปในปอดของเขาแล้วเชียว ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็แย่แน่ๆ เอาล่ะ ฉันกลับมาที่ทางของฉันได้ละ มาลองไปทางนี้กันดูดีกว่า ฉันว่าฉันเลี้ยวมาถูกทางของท่อที่ส่งต่อการกลืนอาหารที่เรียกว่าหลอดอาหารแล้ว แต่ฉันชอบเรียกมันว่ารางส่งต่ออาหารมากกว่า ในนี้มันแคบกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบอัดในเนี้ย โอ้โอ แล้วฉันไหลลงมาในนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ฉันเข้าใจละ กล้ามเนื้อในผนังของหลอดอาหารของชายคนนี้กำลังบีบตัวอยู่ด้านหลังฉันแล้วก็คลายตัวออกที่ด้านหน้า กระบวนการนี้เรียกว่าการบีบตัวของทางเดินอาหาร และมันคือสิ่งที่ขับเคลื่อนฉันผ่านเข้าไปสู่ระบบย่อยอาหารของคุณนั่นเอง 2-3 วินาทีต่อมาและตอนนี้เรามาถึงจุดสิ้นสุดของอุโมงค์แล้ว ที่นี่มีกล้ามเนื้อที่เปิดออกเพื่อให้อาหารเข้าไปในกระเพาะอาหารและทำการปิดป้องกันไม่ให้มันไหลกลับมาสู่หลอดอาหารอีกทำหน้าที่คล้ายๆกับระบบล็อก TSA นั่นแหละฉันเป็นแค่นักเดินทางได้โปรดเปิดทางให้ฉันเข้าไปทีเย้และแล้วฉันก็ได้ผ่านลิ้นและเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วในเนี้ยมันทำให้ฉันนึกถึงกระสอบและไหนขอฉันลองเตะผนังนี่ดูหน่อยสิว้าวมันช่างแข็งแกร่งดีจริงๆไม่แปลกใจเลยเพราะมันประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อล้วนๆกระเพาะอาหารนั้นเป็นศูนย์รวมของอาหารทุกอย่างและทำหน้าที่บดขยี้อาหารให้ละเอียดดังนั้นมันจึงจำเป็นต้องมีความแข็งแรงมากจริงๆตามตรงมันค่อนข้างจะโอ้นี่อะไรกันเนี่ยแสบร้อนชะมัดเลยโอ้ยร้อนร้อนฉันต้องรีบออกจากกรดในกระเพาะอาหารนี้แล้วล่ะไม่งั้นฉันคงต้องเละเป็นโจ๊กเหมือนเจ้าแซนด์วิชไก่งวงแน่ๆแต่ไม่เป็นไรฉันเตรียมตัวมันแล้วอย่างดีฉันได้พกอุปกรณ์เล็กๆที่มีประโยชน์นี้มาด้วยมันจะช่วยทำหน้าที่เป็นฟองอากาศป้องกันให้กับฉันพวกอาหารของคุณไม่มีสิ่งนี้หรอกแต่ฉันพอจะมีเส้นมีสายอยู่บ้างน่ะฉันเลยได้มันมาแล้วก็เพียงแค่กดปุ่มนี้ไงล่ะแค่นี้ฉันก็จะสามารถพูดคุยกับคุณไปได้ตลอดทางโดยที่ไม่ต้องกลายเป็นเยลลี่องุ่นแล้วล่ะและ สถานีถัดไปนั่นคือลำไส้เล็ก อวัยวะที่มีขดยาวม้วนเหมือนงูเนี้ยประกอบไปด้วย3ส่วนและคำว่ายาวที่ฉันพูดมันหมายถึงถ้าคุณกางมันออกฉันไม่แนะนำให้คุณลองทำมันจริงๆหรอกนะปล่อยให้มันขดอยู่ในร่างกายแบบนั้นแหละดีละคือเมื่อกางมันออกมันจะมีความยาวถึง20ฟุต ใช่มันเทียบเท่ากับความสูงของยีราฟเลยและนั่นคือสิ่งที่ถูกยัดอยู่ในร่างกายคุณฉันต้องบอกเลยว่าในนี้มันค่อนข้างอบอุ่นเหมือนกับอยู่ในรีสอร์ทของเขตร้อนเลยล่ะ ยกเว้นแต่ว่าฉันกำลังอยู่ในมหาสมุทรแห่งน้ำดีโอ้ใช่แล้วฉันมีฟองอากาศป้องกันอยู่ดังนั้นไม่ต้องห่วงน้ำดีมีความสำคัญต่อการย่อยไขมันและนำของเสียออกจากเลือดของคุณดังนั้นให้ขอบคุณที่ตับของคุณผลิตมันออกมานอกจากนั้นแล้วตับอ่อนของคุณยังมีส่วนช่วยในกระบวนการด้วยการผลิตเอนไซม์ที่ดีและตรงนั้นไงล่ะที่มีรูปร่างเหมือนลูกแพรนั่นน่ะคือถุงน้ำดีมันอยู่ด้านล่างของตับและทำหน้าที่เก็บน้ำดีเอาไว้จนกว่าจะถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมว่าแต่ในนี้มันคดเคี้ยวจริงๆฉันเริ่มรู้สึกเวียนหัวกับทางที่คดไปคดมานี้แล้วสิแต่มันไม่มีทางย้อนกลับไปได้แล้วตอนนี้ผนังลำไส้ที่ขวางกั้นอยู่นี้กำลังผลักดันฉันไปข้างหน้าเรื่อยๆและดูเหมือนว่าฉันมาอยู่ในส่วนสุดท้ายของลำไส้เล็กแล้วและกำลังนำไปสู่สถานีถัดไปของการเดินทางของฉันนั่นก็คือลำไส้ใหญ่หรือที่เรียกกันอีกอย่างว่าลำไส้ตรงนั่นเองมันมีลักษณะเป็นท่อกล้ามเนื้อที่มีความยาว 5-6 ฟุตเฮ้ยเดี๋ยวก่อน คุณได้ยินอะไรไหมฉันไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียวนี่ฉันถูกห้อมล้อมไปด้วยอะไรบางอย่างและพวกมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วพวกมันคือพวกแบคทีเรียพวกมันอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยนายคนนี้เขาป่วยด้วยโรคปรสิตในลำไส้หรืออะไรทำนองนั้นหรือเปล่าเนี่ยล้อเล่นน่ะจริงๆแล้วในลำไส้ของคุณต้องการแบคทีเรียชนิดดีเพื่อช่วยในการย่อยอาหารวิตามินและสารอาหารเพื่อให้ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ยังไงล่ะเฮ้ยแล้วตรงทางออกนั้นมันมีอะไรแกว่งไปแกว่งมาอยู่ตรงนั้นน่ะมันคงจะเป็นไส้ติ่งสินะ ความจริงแล้วมันไม่ได้มีหน้าที่ทำอะไรมากมายนอกจากเป็นที่พักให้กับพวกแบคทีเรียที่อาจจำเป็นต้องกลับเข้าไปในลำไส้อีกครั้ง และมันยังมีเนื้อเยื่อพิเศษบางอย่างที่มีประโยชน์สำหรับระบบภูมิคุ้มกันของคุณด้วย แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากมัน แต่เฮ้ย ถ้าไส้ติ่งของคุณเกิดอักเสบขึ้นมาแล้วก็แพทย์จะต้องทำการตัดมันออกไป จริงสิ ชายคนนี้ยังมีไส้ติ่งอยู่กับตัว โชคดีของเขาแล้วล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันในลำไส้ใหญ่ และฉันดีใจที่มันไม่ค่อยมีใครอยู่ในนี้ด้วยมากเท่าไหร่ และถ้าหากว่าฉันไม่ได้เอาเกราะป้องกันฟองอากาศชิ้นนี้มาด้วยแล้วก็ ตอนนี้ฉันคงจะดูเหมือนขยะเปียกสีอมเหลืองชิ้นหนึ่งไปแล้วแน่ๆ และในขณะที่กล้ามเนื้อเหล่านี้หดตัวผลักฉันผ่านลำไส้ใหญ่ไป ฉันจะถูกดูดน้ำออกไปจากตัว และสุดท้ายก็จะกลายเป็นอุจจาระหรือ อะไรก็ตามแล้วแต่คุณจะเรียกเจ้าสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นในลำไส้ใหญ่เนี้ย และที่นี่ยังมีแบคทีเรียอยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันทำงานกันอย่างหนักมากจริงๆเลยใช่ไหม แต่ไม่ว่ายังไงเราก็ควรมีพวกมันอยู่ในจำนวนที่พอเหมาะ เพราะไม่อย่างนั้นมันอาจทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร อย่างเช่น การแพ้อาหารเป็นต้น และด้วยเพราะแบคทีเรียมีบทบาทสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันของคุณ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงได้มีพวกมันจำนวนนับล้านอยู่ในท้อง เฮ้ย ตั้งใจทำงานกันให้ดีนะพวก เอาล่ะ ฉันกำลังเดินทางผ่านลำไส้ใหญ่ด้านซ้าย และเมื่อมันเต็มไปด้วยอุจจาระแล้วมันก็จะตัดสินใจปล่อยของเสียไปสู่ส่วนของลำไส้ตรง เนื่องจากว่ามันไม่สามารถเก็บเอาไว้ตรงนั้นได้ โดยปกติแล้วมันจะใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 36 ชั่วโมงสำหรับสิ่งที่เหลืออยู่จากอาหารของคุณจนมาถึงณจุดๆนี้ แต่ว่าฉันเร่งความเร็วผ่านขั้นตอนพวกนั้นมาเพราะองุ่นอย่างฉันยังมีธุระอย่างอื่นที่ต้องทำอีกเยอะ <laughs> เอาล่ะ เรามุ่งหน้าไปที่ไส้ตรงกันเลยดีกว่า ไปกันเลยเพื่อน ไส้ตรงเป็นส่วนที่มีความยาวประมาณ 8 นิ้ว มันมีเซ็นเซอร์พิเศษอย่างเช่นที่อยู่ตรงนี้และตรงนั้น เพื่อคอยแจ้งให้คุณรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องกำจัดบางสิ่งบางอย่างออกไป พวกมันจะส่งสัญญาณไปที่สมองเมื่อมีของเสียหรือก๊าซที่ต้องการจะถูกขับออกมา และนั่นก็จะทำให้คุณคิดขึ้นมาได้ว่า โอ้ ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วล่ะ และหากนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมของคุณ นั่นคือคุณได้มาถึงที่ห้องน้ำแล้ว กล้ามเนื้อหูรูดมันก็จะผ่อนคลายและทาดา อุจจาระของคุณก็จะถูกขับออกมา ลาก่อนพิซซ่าจากมื้อเช้าเมื่อวาน อะไรนะ ไม่มีใครกินพิซซ่าแช่เย็นเป็นอาหารเช้าหรอกเหรอ บอกให้เรารู้ในช่องความคิดเห็นด้านล่างด้วย ว่าปกติคุณชอบกินอะไรเป็นอาหารเช้ากันบ้าง อย่างไรก็ตามถ้าหากว่านี่มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาของคุณที่จะขับของเสียออกมา กล้ามเนื้อหูรูดมันก็จะหดตัวลงและเซ็นเซอร์เหล่านั้นตรงไส้ตรง ก็จะช่วยกันทำหน้าที่ให้การกระตุ้นการขับถ่ายของเสียหยุดทำงานไประยะหนึ่งคุณควรจะดีใจนะที่ไส้ตรงและกล้ามเนื้อหูรูดของคุณกำลังช่วยกันทำงานอย่างหนักเพื่อเก็บอะไรบางอย่างไว้ในเวลาที่ถูกที่ควร อย่างเช่นเมื่อคุณกำลังขับรถไปทำงาน กำลังออกเดท กำลังอยู่ในร้านของชำหรือกำลังหลับอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่สามารถต้านทานต่อแรงกระตุ้นได้อีกต่อไป กล้ามเนื้อหูรูดภายนอกจะช่วยคุณได้ในช่วงเวลาสุดท้ายหรือจนกว่าที่คุณจะหาห้องน้ำเข้าได้นั่นเอง เอาล่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามนุษย์พร้อมแล้วหรือยัง แต่ฉันคงต้องไปแล้วจริงๆ บางทีฉันอาจต้องใช้สายเซ็นเซอร์เหล่านี้เพื่อหาทางออกให้กับตัวเอง โอ้ ใช่แล้วชายคนนี้ ทำงานอยู่ใช่ไหม มันอาจจะแย่หน่อยนะ และแน่นอนสิ่งที่ออกมาจากร่างกายคุณมันจะดูแตกต่างออกไปจากเดิม และคุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรเป็นอะไร แต่สำหรับฉันกิลเบิร์ตเดอะเกรฟฉันยังมีเรื่องสำคัญอื่นที่ต้องทำอีกมากมาย เอาล่ะ ฉันกำลังจะออกไปจากที่นี่แล้วนะ บาย เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่วันนี้ช่วยกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโอเจ๋งๆอื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณจะต้องชอบ เพียงแค่คลิกไปทางซ้ายหรือขวาแล้วก็อยู่กับเรา ชีวิตสดใส
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน พบกับคุณครูดวงเดือน ไชยพูลในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เราจะเรียนกันเรื่องร่างกายของเรานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เราจะต้องเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องร่างกายของเรานะคะ เราจะเรียนกัน 2 เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องอาหาร สารอาหาร และพลังงาน และเรื่องระบบย่อยอาหารค่ะ ซึ่งในเรื่องอาหารเราก็ได้เรียนกันไปแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารค่ะ ผลการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อ ดังนี้นะคะ ข้อที่ 1ระบุสารอาหารและบอกประโยชน์ของสารอาหารแต่ละประเภท จากอาหารที่ตนเองรับประทาน ข้อที่ 2 บอกแนวทางในการเลือกรับประทานอาหารให้ได้สารอาหารครบถ้วน ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัย รวมทั้งความปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ ข้อที่ 3 ตระหนักถึงความสำคัญของสารอาหาร โดยเลือกรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัย รวมทั้งปลอดภัยและก็ดีต่อสุขภาพ ข้อที่ 4 สร้างแบบจำลองระบบย่อยอาหาร และบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร ทั้งอธิบายการย่อยอาหารและการดูดซึมอาหารนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ตระหนักถึงความสำคัญของระบบย่อยอาหาร โดยการบอกแนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหาร ให้ทำงานเป็นปกติค่ะ ระบบย่อยอาหาร นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันเนี่ย มันถูกนำไปใช้ได้อย่างไร ก็บอกว่าอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันนะคะ จะประกอบด้วยสารอาหารหลายประเภท สารอาหารประเภทต่างๆ ก็จะมีขนาดใหญ่ ซึ่งร่างกายเนี่ยจะไม่สามารถดูดซึมไปใช้ได้นะคะ จะต้องถูกย่อยโดยอวัยวะภายในร่างกายซะก่อน โดยการย่อยเนี่ยมันจะย่อยให้มีขนาดโมเลกุลเล็กลง หรือว่าสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ แต่มีสารอาหารบางชนิดนะคะ ที่สามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เลย นั่นก็คือสารอาหารประเภทเกลือแร่วิตามินและก็น้ำนะคะ ซึ่ง กระแสเลือดจะลำเลียงสารอาหารเหล่านี้ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้เลยนะคะ มาดูต่อนะคะนักเรียน การย่อยอาหาร การย่อยอาหารนักเรียนทราบไหมคะว่าหมายถึงอะไร การย่อยอาหารหมายถึงการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารให้เล็กลงนะคะ การย่อยจะมีอยู่2ประเภทนะคะ การย่อยชนิดที่1ก็คือการย่อยเชิงกล การย่อยเชิงกลเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารให้เล็กลง โดยการบดเคี้ยวของฟัน และก็การบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหารนะคะ การย่อยประเภทที่2ก็คือการย่อยทางเคมี การย่อยทางเคมีเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหาร โดยมีเอนไซม์ที่เป็นน้ำย่อยเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงที่สุด แล้วก็ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้นะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ การทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะ อาหารที่ถูกย่อยจะเคลื่อนผ่านอวัยวะต่างๆ ได้แก่อะไรบ้างคะ ได้แก่หนึ่งเลยก็คือ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และสุดท้ายก็คือทวารหนักค่ะ โดยจะมีตับนะคะ สร้างน้ำดีที่ช่วยให้ไขมันแตกตัว และตับอ่อนจะสร้างเอนไซม์ที่ช่วยย่อยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันได้อีกด้วยค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ จะประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆที่สำคัญดังนี้นะคะ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ทวารหนัก ตับ และตับอ่อน ซึ่งทำหน้าที่ร่วมกันในการย่อยและก็ดูดซึมอาหารนะคะ มาดูกันนะคะว่ามันอยู่ตรงไหนของร่างกายบ้าง นักเรียนเห็นหรือยังคะ อ้าว ปาก นักเรียนก็รู้นะคะว่าปาก หลอดอาหาร เป็นเส้นตรงอยู่อย่างนี้นะคะ หลอดอาหารทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนะคะ กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ กระเพาะอาหารเขาบอกว่าจะมีรูปร่างคล้ายกับตัว J ตัวพิมพ์ใหญ่ ในภาษาอังกฤษนะคะ กระเพาะอาหารเสร็จแล้วอะไรคะนักเรียน ลำไส้เล็ก เห็นไหมคะ ลำไส้เล็กขดตัวอยู่นะคะ ต่อไปลำไส้ใหญ่จะมีขนาดใหญ่แล้วก็รูปร่างก็จะเหมือนอะไรคะ เหมือนกับตัวยูคว่ำอยู่นะคะ สุดท้ายก็คืออะไร ทวารหนักค่ะ อวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารมีความสำคัญนะคะ พวกเราจะต้องปฏิบัติตนเพื่อที่จะดูแลรักษาอวัยวะให้ทำงานเป็นปกติอย่างเช่นอะไรบ้าง ต้องรับประทานอาหารที่สะอาด ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็รับประทานอาหาร ในปริมาณที่เป็นยังไงเหมาะสมไม่ควรที่จะรับประทานอาหารมากหรือน้อยจนเกินไป และที่สำคัญก็คือ รับประทานอาหารให้ตรงเวลาเพื่อจะทำให้ไม่เป็นโรคอะไรคะ โรคกระเพาะอาหารนั่นเอง และเด็กๆไม่สมควรที่จะรับประทานอาหารที่มีรสจัดจนเกินไปด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ มาดูเส้นทางของระบบย่อยอาหารนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะนี่คืออะไร นี่คืออาหารนะคะ อาหารในเช้าวันนี้ เราจะกินอะไรกันคะ เราจะทานอะไรกัน เราจะทานขนมปังกับไข่ดาวนะคะ เมื่ออาหารเข้าสู่ปากของเราตรงนี้คือปากนะคะ หมายเลขหนึ่งคือปาก ภายในปากจะมีอะไรคะนักเรียน ภายในปากจะมีฟัน ฟันจะช่วยบดเคี้ยวให้อาหารมีขนาดเล็กลง และมีอะไรอีกอย่างหนึ่ง มีลิ้น ลิ้นจะช่วยคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลาย ซึ่งในน้ำลายจะมีเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าอะไมเลสนะคะ อะไมเลสจะทำการย่อยแป้ง ให้เป็นน้ำตาล จากนั้นอาหารจะถูกส่งผ่านไปยังอะไรคะ หลอดอาหารคือตรงนี้นะคะ หลอดอาหารจะทำหน้าที่ลำเลียงอาหารจากปากไปยังกระเพาะอาหารเท่านั้น หลอดอาหารจะไม่มีการย่อยอาหารเกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นทางผ่านของอาหารเท่านั้นนะคะ อาหารที่ผ่านการบดเคี้ยวแล้วก็จะลงสู่กระเพาะอาหารทางหลอดอาหารนะคะ ทีนี้ เมื่อผ่านหลอดอาหารแล้ว อาหารจะลงสู่ กระเพาะอาหารนะคะ ภายในกระเพาะอาหารจะมีการย่อยอะไรเกิดขึ้นคะนักเรียน จะมีการย่อยโปรตีนนะคะ โดยกรดและเอนไซม์ที่สร้างจากกระเพาะอาหารที่มีชื่อว่าเปปซินนะคะ กรดและเอนไซม์นี่ก็จะย่อยโปรตีนนะคะ พอย่อยอาหารในกระเพาะอาหารเสร็จ อาหารก็จะถูกลำเลียงไปยังลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กจะเป็นบริเวณที่มีการย่อยอาหารทุกชนิดนะคะ โดยมีเอนไซม์ที่สร้างจากผนังลำไส้เล็กเองด้วย และจากตับอ่อนนะคะ ที่ช่วยย่อยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน โดยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันจะผ่านการย่อยจนเป็นสารอาหารที่มีขนาดเล็กเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ เพื่อลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีน้ำดีที่สร้างจากตับ แล้วส่งมายังลำไส้เล็กเป็นไงคะ ช่วยทำให้ไขมันแตกตัว และเป็นยังไง เมื่อย่อยเสร็จแล้ว กากอาหารที่เหลือก็จะถูกส่งไปไหน ส่งไปไหนคะ ส่งไปยังลำไส้ใหญ่นะคะ ตรงนี้คือลำไส้ใหญ่นะคะ นักเรียนลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ ภายในลำไส้ใหญ่จะไม่มีการย่อยอาหารอีกแล้วนะคะ แต่ภายในลำไส้ใหญ่จะมี อะไรคะ มีการดูดน้ำแล้วก็เกลือแร่ ไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกาย พอกากอาหารโดนดูดน้ำและเกลือแร่ ไปหมดก็จะเหลือเป็นก้อนแข็งๆนะคะ ก้อนแข็งๆก็จะถูกลำเลียงไปไหนคะ ก้อนแข็งๆก็จะถูกลำเลียงไปยังทวารหนัก แล้วก็ ถ่ายออกมาเป็นอะไรคะ เป็นอุจจาระนะคะ นั่นคือเส้นทางของระบบย่อยอาหารนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะว่าลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะแต่ละส่วนในระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ ปาก 2คืออะไรคะหลอดอาหาร 3กระเพาะอาหาร 4ลำไส้เล็กค่ะ 5ลำไส้ใหญ่และสุดท้ายคือทวารหนักนะคะ เรามาดูนะคะว่าปากเป็นยังไง ปากจะเป็นจุดเริ่มต้นของทางเดินอาหารนะคะประกอบไปด้วย3ส่วนได้แก่ ฟันใช้บดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงก่อนที่จะกลืนลงไปนะคะลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหารช่วยในการกลืนอาหารและรับรสชาติอาหารนะคะต่อมน้ำลายมีหน้าที่สร้างน้ำลายที่มีเอนไซม์ชื่อว่าอะไรคะ อะไมเลสนะคะออกมาย่อยอาหารประเภทอะไรคะคาร์โบไฮเดรตนักเรียนจะลองสังเกตดูนะคะเวลาเราทานข้าวแล้วเคี้ยวข้าวไปนานๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีรสหวานเพราะอะไรคะเพราะว่า อะไมเลสตัวนี้จะย่อยอะไรคะย่อยข้าวหรือว่าแป้งให้เป็นน้ำตาลนั่นเองนะคะ ต่อไปอวัยวะอย่างที่2ชนิดที่2นะคะได้แก่หลอดอาหาร หลอดอาหารจะเป็นท่อตรงๆนะคะยาวกี่เซนคะ25เซนติเมตรนะคะอยู่บริเวณหลังท่อลมนะคะมีกล้ามเนื้อที่สามารถหดและคลายตัวได้มันจะบีบรัดอาหารนะคะให้ลงไปยังที่ไหนคะ ลงไปสู่บริเวณกระเพาะอาหารนะคะโดยกล้ามเนื้อที่หลอดอาหารจะบีบตัวทำให้อาหารเคลื่อนที่ผ่านไปได้นะคะต่อไปอวัยวะ อย่างที่3หรือเราเรียกมันว่าอะไรคะกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารจะอยู่ที่ไหนอยู่ในช่องท้องนะคะค่อนไปทางไหนทางฝั่งซ้ายนะคะ ซึ่งมันจะมีกล้ามเนื้อหนาและยืดหยุ่นได้ดีมากเลยนะคะกระเพาะอาหารจะย่อยสารอาหารประเภทอะไรคะโปรตีนนะคะจะย่อยโปรตีนแล้วก็ดูดซึมพวกแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็สารที่ละลายในไขมันได้โดยปกติอาหารจะอยู่ในกระเพาะอาหารประมาณ30นาทีหรือถึง1 ถึง 6 ชั่วโมงนะคะขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั่นเองนะคะ ต่อไปอวัยวะถัดไปคือลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กจะเป็นท่อยาวประมาณเท่าไหร่คะ 6-7 เมตรเลยทีเดียวนะคะและกว้างประมาณ 2.5 เซนติเมตรมันจะม้วนขดอยู่ในช่องท้องนะคะลำไส้เล็กนะคะจะสร้างเอนไซม์น้ำย่อยหลายชนิดนะคะเพื่อใช้ย่อยอาหารทุกประเภทแล้วก็ดูดซึมอาหารเข้าสู่อะไรคะกระแสเลือดนะคะเพื่อที่จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นลำไส้เล็กจะเป็นบริเวณที่มีการย่อยอาหาร ทุกประเภทเลยนะคะ ต่อไปลำไส้ใหญ่นะคะเป็นท่อนะคะที่ต่อจากไหนต่อจากลำไส้เล็กใช่ไหมคะมีความยาวเท่าไหร่เอ่ยมีความยาวประมาณ 1.5 เมตรนั่นเองนะคะแล้วก็กว้างประมาณ6เซนติเมตรนะคะลำไส้ใหญ่จะดูดซึมน้ำวิตามินแล้วก็เกลือแร่จากกากอาหารนะคะที่ไม่มีการย่อยแล้วนะคะกลับคืนสู่กระแสเลือดนะคะแล้วขับอะไรออกมาขับเมือกนะคะเมือกออกมาเพื่อที่จะหล่อลื่นการเคลื่อนตัวของกากอาหารไปยังที่ไหน ทวารหนักนะคะ ต่อไปทวารหนักนะคะทำหน้าที่ขับอาหารที่สะสมและรวมกันอยู่ในลำไส้นะคะลำไส้ตรงนะคะให้ออกจากร่างกายในรูปของอะไรเอ่ยรูปของอุจจาระนะคะ ทีนี้นักเรียนดูนะคะว่าอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารนะคะมันจะทำงานสัมพันธ์กันนะคะเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปเป็นไงคะ ฟันลิ้นต่อมน้ำลายก็จะทำการย่อยอาหารหรือเราเรียกว่าการย่อยเชิงกลก่อนนะคะแล้วก็ส่งอาหารไปยังหลอดอาหารและกระเพาะอาหารนะคะ ในกระเพาะอาหารก็จะมีการย่อยอาหารประเภทโปรตีนเมื่อกระเพาะอาหารทำการย่อยประเภทโปรตีนเสร็จแล้วก็เป็นไงคะส่งอาหารไปยังที่ไหนต่อไปยังลำไส้เล็กนะคะเพื่อย่อยอาหารให้ครบทุกประเภทแล้วก็ดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดด้วยในลำไส้เล็กนะคะจากนั้นกากอาหารที่เหลือจากการย่อยเป็นไง ก็จะถูกส่งไปที่ไหนคะลำไส้ใหญ่นะคะเพื่อที่จะดูดน้ำวิตามินแล้วก็เกลือแร่เข้าสู่ร่างกายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเหลือพวกกากอาหารพวกกากอาหารก็จะถูกขับถ่ายเป็นอะไรคะเป็นอุจจาระออกจากร่างกายทางไหนคะ ทางทวารหนักนั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารนะคะ เพราะฉะนั้น งานที่ครูจะให้นักเรียนทำ ในชั่วโมงนี้ นะคะนักเรียนเอาหนังสือแบบฝึกหัดนะคะเล่มที่1นะที่เราทำกันก่อนอยู่แล้วและนักเรียนก็เปิดหนังสือ ไปยังหน้าที่28นะคะ เปิดเลยค่ะหน้าที่28นะคะหน้าที่28นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ เห็นอะไรบ้างลูก หน้าที่28นักเรียนเห็น แบบฝึกหัด1หน้านะคะเรื่องระบบย่อยอาหารของร่างกายให้นักเรียนทำหน้า28หน้า30แล้วก็หน้า31นะคะลงไปใน หนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะแล้วก็ส่งครูนะคะส่งครูภายในวันศุกร์นี้นะคะวันศุกร์ที่23กรกฎาคมนะคะส่งภายในวันศุกร์นะคะ ทีนี้โอเค แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นะกลัวว่าหนูจะบ่นก็ครูไม่มี iPad จะซื้อมาใช้ก็ไม่มีตังค์โน้ตบุ๊กของครูเอสูตรไม่อยากจะพูดหรอกว่ามันพังเรียนกับครูนั้นมันลำบากนะหรือว่าหนูจะทนแบบฝึกหัดของครูมันยากนะกลัวว่าหนูจะบ่น วันวันครูมาโรงเรียนทั้งที่นักเรียนนั้นยังไม่มานะเตรียมสอนออนไลน์ทุกคนถ้าใครมีบ่นเดี๋ยวโดนเรียกหาครูก็จะสอนอยู่แล้วเผอิญวันนี้ผอไม่มาเอาเฮ้ยครูไปดีกว่าเฮ้ยครูไปดีกว่าจะให้ผมสอนยังไงในเมื่อ Wi-Fi ผมมันไม่ดีโน้ตบุ๊กของผมที่ใช้สภาพข้างในมันเป็นอย่างนี้นักเรียนก็แชทมาถามว่าครูเมื่อไหร่จะสอนสักทีเผอิญสัญญาติดขัดวันนักเรียนครับอย่าเพิ่งรีบหนีเด้อหนีหนีหนี นี่นี่นี่ นี่ นี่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 